ระหว่างแม่นาคและเจ้าสาวศพสวยใครน่ากลัวสุด คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ทั้งใน TikTok และใน YouTube ด้วยนะคะน้องๆ แม่นาคที่อยู่
นี่คือกระท่อมน้อยที่ฉันกับพี่มากร่วมกันสร้าง พี่มากจ๋า พี่รู้ไหม ฉันออกไปรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
เจ้าสาวศพสวยที่อยู่
ที่อยู่ของฉันก็คือหลุมฝังศพใต้ต้นโอ๊ก และที่นี่เป็นที่ที่ฉันถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม
แม่นาคสาเหตุการตาย
ตอนคลอดลูกของฉันไม่ยอมกลับหัว ฉันจึงคลอดออกมาตามธรรมชาติไม่ได้ ฉันทนความเจ็บปวดไม่ไหว ในที่สุด ฉันกับลูกก็ตายไปพร้อมกัน <laughs>
เจ้าสาวศพสวยสาเหตุการตาย
ฉันถูกฆ่าตายอย่างลึกลับในคืนวันแต่งงาน
แม่นาคการแต่งกาย
ห่มสบายนุ่งโจงกระเบน
เจ้าสาวศพสวยการแต่งกาย
ฉันถูกฆ่าตอนอยู่ในชุดเจ้าสาว ฉะนั้นวิญญาณของฉันก็อยู่ในชุดเจ้าสาว แบบนี้ไงล่ะ
แม่นาคการเดินทาง
การเดินทางของฉันน่ะเหรอ หายตัวไง
เจ้าสาวศพสวยการเดินทาง
วิธีการเดินทางของฉันน่ะเหรอ ลอยไปแล้วก็ลอยมา
แม่นาควิธีปราบ
หาหม้อดินเผาไม่เจอ ลงหม้อแกงไปก่อนแล้วกัน หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้หมอผีชั่ว ฉันจะไม่มีวันให้แกจับลงหม้อเด็ดขาด ฉันจะไม่มีวันแยกจากผัวฉัน น้อยแน่ไอ้ผีร้าย พูดไม่ฟังใช่ไหม อย่างนี้ต้องเจอไม้แข็ง ไม่นะ
เจ้าสาวศพสวยวิธีปราบ
หาคนมาแต่งงานกับฉันสิ ถ้าฉันได้แต่งงาน ฉันก็จะไปเกิดใหม่
แม่นาคสิ่งที่ค้างคาในใจ
ก่อนไปเกิดใหม่ ฉันขอเจอหน้าพี่มากก่อนสักครั้ง
เจ้าสาวศพสวยสิ่งที่ค้างคาในใจ
ฉันเฝ้ารอรักแท้จากใครสักคน คนที่จะมาสวมแหวนให้ฉัน คนที่จะปลดปล่อยฉันออกจากความแค้นนี้
แม่นาคจุดเด่น
แม่นาคตัวจริงต้องมาพร้อมกับลูก พี่มากจ๋า
และแขนที่ยาวมาก เจ้าสาวศพสวยจุดเด่น
ผีฝรั่งมาพร้อมกับควัน
แม่นาคความรัก
พี่มากคือรักเดียวและรักครั้งสุดท้าย
เจ้าสาวศพสวยความรัก
คนที่ฉันรัก อาจเป็นคนที่ฆ่าฉันในคืนนั้นก็ได้
แม่นาคอาหาร
มีคนทำบุญมาให้แล้ว ขอบคุณมากนะ
เจ้าสาวศพสวย อาหาร
วันฮาโลวีนแล้ว ได้เวลาออกขอขนมแล้ว
แม่นาคก่อนปรากฏตัว
ก่อนที่ฉันจะปรากฏตัว ทุกคนจะได้ยินเสียงหมาหอน
เจ้าสาวศพสวยก่อนปรากฏตัว
ก่อนปรากฏตัว ฉันจะมาพร้อมกับเสียงหัวเราะ
แม่นาคสิ่งที่กลัว
ผีไทยก็ต้องกลัวพระ น้ำมนต์ แล้วก็ข้าวสารเสก
เจ้าสาวศพสวยสิ่งที่กลัว
สิ่งที่ทำให้ผีฝรั่งอย่างฉันกลัวน่ะเหรอ นั่นก็คือ ไม้กางเขนอ้า
แม่นาคความแค้น
ไออีหน้าไหนที่มันบังอาจไปฟ้องพี่มากว่าข้าตายแล้ว มันผู้นั้นต้องได้เห็นดีกับข้าแน่เฮ้อ
เจ้าสาวศพสวยความแค้น
ฉันต้องจัดการกับคนที่มันฆ่าฉันให้ได้ เพราะมันผู้นั้นทำให้ฉันไม่ได้เป็นเจ้าสาวไปตลอดกาล